สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอเหรียญหลวงพ่อบุญเหลือนะครับ บางหลงนะครับ เป็นเหรียญรุ่น2ของท่านนะครับ เป็นเหรียญรุ่นหลังไก่นะครับผม นี่ด้านหลังจะเป็น รูปไก่นะครับ แล้วก็เป็นยันสามแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเหลือครึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ รุ่นนี้ก็แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ มีเสมือน หลวงพ่อเหลือมากๆเลยนะครับ นี่ถ้าส่องให้ดีก็มีเมตตาอยู่นะครับ บนใบหน้าของหลวงพ่อเหลือนะครับ เส้นหน้าผากนะครับ ไหผมนะครับ ผมชัดมากเลยนะครับ เป็นเส้นเส้นเส้นอยู่นะครับ นี่ ดูนะครับจีวรมีความคมชัดนะครับ นี่เส้นสังคตินะครับ เหรียญนะครับ เรียบตึงขอบตั้งฉากนะครับ ขอบข้างปรากฏเป็นลายกระหนกนะครับ มีความคมชัดมากเลยนะครับ สวยงามนะครับ มีตัวยันนะครับ ยันบนศีรษะหลวงพ่อนะครับ นี่สวยงามนะครับ สอนบริเวณนี้นะครับ เขียนว่าพระครูพิเศษ บุญญาการนะครับผม นี่ตรงนี้ก็เป็นตัวเลขไทยนะครับ 48 ถึง 84 นะครับ นี่ปรากฏไฝบนหน้าหลวงพ่อด้วยนะครับ ใต้ตาเนี่ยนะครับ เป็น ตรงด้านหน้านะครับ อันนี้มาดูด้านหลังนะครับ ยันสามนะครับ มีความคมชัดนะครับ มีตัวไก่นะครับ รายละเอียดของไก่มีขน ลายเส้นรายละเอียดนะครับ คมชัดดีนะครับ แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ ขอบตั้งฉากชัดเจนนะครับ นี่นะครับผม สอนนะครับ เขียนว่าวัดบางหลงนะครับ นี่ตำบลท่ายางนะครับ จังหวัดชุมพร นี่ ดูเหรียญนะครับ มีเนื้อเกินเนื้อปิ้นอยู่นิดนึงนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ขอบข้างนะครับ ขอบข้างปั๊มนะครับ มีรอยปั๊มแล้วก็รอยฉีกขาดนะครับ นี่ นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีขอบข้างปั๊มนะครับกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ รุ่นนี้ก็มีประสบการณ์ดีมากนะครับ นับว่าเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับ เหนียวนะครับ มหาอุดนะครับ นี่ ส่วนเรื่องราคาเล่นหายังไม่แรงนะครับ อยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับน่าบูชาน่าสะสมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกคลิปนะครับ ทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องแม่ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ